จีนกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ จะมีอะไรที่มันท่องเที่ยวน่าท่องเที่ยวอีกเยอะมากนะฮะในจีนนะ ดังนั้นเนี่ยผมจะแชร์คลิปการท่องเที่ยวที่จีนเนี่ยลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าอีกหนึ่งธุรกิจที่ผมจะทำก็คือธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ นะคุณอย่านึกนะครับว่าโควิดมันจะอยู่กับเราตลอดชีวิตตลอดชาตินะฮะ เดี๋ยวสักพักโควิดมันก็ต้องมีวิธีจัดการนะฮะดังนั้นไอ้ระหว่างที่ตอนเนี้ยนะครับที่เราอยู่บ้านกันนะระหว่างที่โควิดยังไม่มีวิธีการจัดการที่ดีเนี่ยนะครับ เราควรที่จะเตรียมนะ เตรียมหลายอย่างนะครับ เตรียมแผนงานที่จะไปจีนนะครับ เตรียมเงินที่จะไปเที่ยวไปกินนะครับนะนี่คืออีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ ผมจะทยอยแชร์คลิป
第一次来广州，想边吃饭边看珠江夜景的，一定要来这里。
แหล่งท่องเที่ยวที่จีนลงไปเรื่อยๆนะครับ จีนนี่มันกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ มันมีแหล่งท่องเที่ยวเยอะมากนะ ถ้าคุณไปดูจริงๆแล้วเนี่ยจีนเนี่ยโอ้โห Amazing มากนะครับ Amazing จีนนะ ดังนั้นอีกหนึ่งธุรกิจที่ผมจะต่อยอดนะครับ ก็คือธุรกิจท่องเที่ยวนะฮะใครที่สนใจนะครับ ร่วมทุนร่วมงาน ร่วมแรงร่วมสมองนะครับในหลายๆส่วน ก็ติดต่อที่ thaiangelinvestor.com นะครับ ไว้พบกันนะครับ สวัสดีครับ